สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานเนาะครับ ผมเอาวิดีโอเก่ามาลงย้อนหลังเนาะครับ จากมือนี้ ย้อนหลังกลับไปจนมือเพิ่นคลอดนี้ ก็ใช้เวลา18เดือนนะครับผมมาพ้อวิดีโอเก่าผมก็เลยลงไว้นะครับ ผมก็สิไม่เบิ่งเพิ่นออกแล้วก็สิไปถ่ายตอนข้างหลังผมก็ไปถ่ายลูกเพิ่นนะครับที่มันใหญ่แล้ว18เดือนนะครับว่ามันขนาดส่ำใด เพิ่นออกมากับแม่บ่มีน้ำนมหรอกครับให้กินผมก็เลี้ยงไปซั่นล่ะครับหากบัดฮอดซุมื้อนี่ผมไปเบิ่งนี่ผมก็ประทับใจอยู่ครับ กกหางเพิ่นก็ใหญ่เพิ่นกำลังเนื้อหนังเพิ่นกำลังมานะครับช่วงก็เต็มนะครับ ผมก็เลยมักอยู่ผมก็สิว่าคิดว่าเพิ่นน่าสิเป็นแม่บอกให้ผมได้ดีอยู่ครับ
ออกอยู่
เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
แตกแล้วถุงแตกแล้ว ออกแล้ว น้องออกแล้ว ออกมาแล้วลูก ออกแล้วลูก โอ้ยออกแล้วน้องออกมาแล้วลูก เฮ้ย ออกแล้วลูก ออกแล้วลูก เบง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  มีตังอย่าบังลูก ออกแล้วลูก เย้ ตัง เฮ้ย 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 ขยับแล้ว ขยับแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ติ้งอยู่ เลียลูกเลีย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  อ่ะลูกเร็ว มีตังอย่าไปแกล้งน้อง เลียเลียลูกเลีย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  เลียลูก เลีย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 โอ้ยเก่งจังเลย มีตังอย่าบังกล้อง เอ้ยน้องลูกแล้ว ตัวผู้ตัวเมียเนาะ
นานแล้ว
เพิ่งออกตะเกีย
โอ้แดงดี
เลียลูกเลีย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  ตัวผู้บ่
อัด อัด อยู่ล่อมานำ
ทำไม
ล่อเอากระสอบขวดมานำเด้อกระสอบเด้อ เอาศาสตร์ก็ได้ศาสตร์เท่านังนั่นแหละปูมาเลย ก็กระสอบ
เลียลูกเลีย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  บัดดี้ออกมาลูกบัดดี้ เลียเลียเลีย
หญิงมานอนนานแล้วบ่
มากินข้าวด้วยกันอยู่ เย่ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย อุ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว บัดดี้ออกมา เอกเอาบัดดี้ออกมามันได้กลิ่นแล้วมันเลียแล้วด้วย
จาก มือนั่นมามือนี้เนาะครับนี่ ลูกของมันนะครับแม่ขาวนะพอเป็น SK536 นี่ก็ถือว่าโอเคครับเขามีโอ้โห เด็กเล่นกล้องครับมา นี่ครับ ตอนมันออกมาแม่บ่มีน้ำนมนะครับ แม่บ่มีน้ำนมให้กินผมก็เลยอยากหลอดหน่อยแต่ตอนนี้กำลังฟื้นครับกำลังขึ้นละ ผมก็เริ่มหมักแล้วครับนี่สงสัยจะเป็นแม่เก่งผมอยู่คือกันนะครับแม่นี่ เป็นแม่เก่งคือกันกกหางคนนี้ ผมก็หมักอยู่ เขาก็บ่ได้เห็ดเขาบ่ทันขึ้น นะครับ นี่ครับ กกหางมันก็ใหญ่ มันก็กำลังมานะครับเนื้อเพิ่นก็มานะครับ ก็ถือว่าสิโอเคผมเบิ่ง เป็นงัวไทกี่นะครับช่วงเพิ่นก็บ่ค่อยจอย ช่วงมันก็บ่ค่อยจอยนะครับ ตัวนี้มันบ่คือกับอีกแม่หนึ่งแม่หนึ่งนั้นใหญ่อยู่ครับใหญ่สูงกว่านี้หลาย แต่ว่าช่วงอยากจอยครับกินยังไงก็ บ่เต็มจักเถื่อนะครับ ตอนนั้นมากกับบกนะครับ เพิ่นอยากคุ้นแน่ครับอยากหยอกแน่ สิเจาะดังมาแล้วครับนี่วันอังคารนี่แหละครับทาเลิกทายาม วันอังคารนี่นะครับ ครับหลังมันก็เริ่มเป็นแผ่นนะครับเป็นกระดานละ เป็นแม่เก่งผมนี่แหละ ผมถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามผมนำหน่อยเด้อครับ ช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานครับสวัสดีครับ